สังขละบุรีดินแดนสามวัฒนธรรม สังขละบุรีค่ะเป็นอำเภอที่ติดต่อกับชายแดนพม่า ซึ่งเป็นเมืองที่รายล้อมด้วยธรรมชาติและขุนเขา มีแม่น้ำซองกะเลียต้นกำเนิดในประเทศพม่าไหลผ่านค่ะ แบ่งแยกดินแดนอำเภอสังขละบุรีออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือฝั่งไทย อีกฝั่งหนึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวมอญค่ะ สังขละบุรีเป็นเมืองเล็กๆ น่ารัก ที่ชาวบ้านยังคงใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย และรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้ทั้งประเพณี การแต่งกาย อาหาร ประกอบกับความเป็นธรรมชาติที่ยังคงมีความบริสุทธิ์ทั้งสายน้ำ ต้นไม้ ขุนเขา ทำให้สังขละบุรีค่ะ ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่หลายคนตั้งใจมาเยือนให้ได้สักครั้งค่ะ และทริปนี้ค่ะ เป็นทริปที่เราตั้งใจจะไปจริงๆค่ะ สังขละบุรี 2 วัน 1 คืนค่ะ ระยะทางจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสังขละบุรี ระยะทางโดยรวมอยู่ที่ 365 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งการเดินทางใช้เวลามากกว่า 6 ชั่วโมง กับเส้นทางที่คดเคี้ยว ฟังแล้วอาจดูยากใช่ไหมคะ และคงเหนื่อยล้ามากสำหรับใครหลายๆคน แต่จะไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเพียงเพราะเราตั้งใจไปจริงๆค่ะ เนื่องจากเป็นทริปปุ๊บปั๊บไม่ได้แพลนอะไรมากมายค่ะ ทำให้พีคกดจองที่พักระหว่างทาง ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวค่ะ ทำให้ราคาที่พักค่อนข้างสูงค่ะ ที่พักที่เลือกเข้าพักชื่อชาโต้สังขละบุรีค่ะ เก็บบรรยากาศห้องพักให้เพื่อนๆดูค่ะ
พอมาถึงที่พักขอใช้คำว่าสลบไปเลยนะคะ ก็ตอนนี้นอนไปประมาณ 2 ชั่วโมง
ตรงนี้เป็นทางเดินลงไปสะพานไม้ค่ะ ซึ่งที่พักพีคจะห่างจากสะพานประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ
โอ้ยนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอะ ช่วงเย็นอากาศดีมาก
สะพานอุตตมานุสรณ์ค่ะ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ มีความยาวถึง 850 เมตร สร้างข้ามลำน้ำซองกาเลียค่ะ เป็นสะพานไม้ยาวเป็นอันดับ 2 ของโลกนะคะ รองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศพม่าค่ะ ใช้ข้ามแม่น้ำซองกาเลีย สร้างขึ้นโดยดำริของหลวงพ่ออุตตมะค่ะ เจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม ระหว่างพุทธศักราช 2529 ถึงพุทธศักราช 2530 ค่ะ เพื่อให้คนไทยกะเหรี่ยงและมอญได้สัญจรไปมาหาสู่กันค่ะ
เดี๋ยวก็เป็นใจเย็น
บรรยากาศช่วงเย็นดีมากๆเลยค่ะ พี่เก็บบรรยากาศสดๆมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ เอาจริงๆค่ะ พอมาเห็นแล้วบอกได้เลยว่าหายเหนื่อยกันไปเลยค่ะ กับระยะทางที่พีคเดินทางมามากกว่า 6 ชั่วโมงค่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถนนคนเดินกันต่อนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาใส่บาตรตรงนี้กัน บรรยากาศดีมากเลย หายเหนื่อยแหละ ตอนแรกคือแบบง่วงมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตักบาตรเช้ากัน ไปถนนคนเดินก่อน อันนี้เขาบอกว่าถ้ามาต้องมากินนะ เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึง เป็นเจ้าแรกในอำเภอสังขละบุรีนะคะ ไม้ละ1 บาท จะบอกว่าอร่อยนะ แล้วก็น้ำซุปก็กินได้ด้วย ไม้ละ1 บาทนะคะ เป็นหมูจุ่มพม่านะคะ ถ้ามาสังขะไม่มากินนี่เหมือนมาไม่ถึงเลยนะ อร่อยมาก ป่าค่ะไม่ได้เลี้ยงค่ะ เป็นผึ้งป่า อันนี้ขวดเท่าไหร่คะ 200ค่ะ อ๋อ ขวดละ200ผึ้งป่า ขอเป็น2นะคะ 2ไม้นะคะ ค่ะ ถ่ายคลิปหน่อย น่ารักดี วันนี้ที่พีคมาเดินอยู่เป็นถนนคนเดินนะคะ สังขะ ก็แบบนักท่องเที่ยวเยอะมาก ว่าอะไรอะ
อ้นครับ
น้องอ้น
น้องอ้นครับใช่
โอ้ย
ใส่บาทไหมคะตะกร้าละ100ใส่ชุดฟรีนะคะ
หนูฝากเสื้อคลุมไว้ได้
ได้ค่ะ ไปแขวนไว้เลยค่ะ ไปแขวนไว้เลย
เราก็ไปยืนรอพระ
ฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นเหรอคะ
ค่ะฝั่งนู้นนะเดี๋ยวขอดูหน้า
ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ตอนนี้พีคไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พร้อมกับชุดตักบาตรเช้า ในราคา 100 บาท 100 บาทนี่ก็คือได้ชุดตักบาตรด้วย แล้วก็ได้ชุด ที่พีคใส่อยู่ด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มนะ เป็นการอุดหนุนนะคะ ก็สนับสนุนการท่องเที่ยวบ้านเราด้วย อันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ก็จะมีแบบน้องๆมายืนให้ถ่ายรูปเนาะ สามารถตักบาตรได้ทั้งสองฝั่งนะคะ เมื่อสักครู่พีคถามชาวบ้านในพื้นที่เนาะ สามารถตักตรงสะพานศรีสุวรรณคีรีนะ สะพานแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถไปรอตักฝั่งนู้นก็ได้นะคะ ฝั่งมอญนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ที่สะพานศรีสุวรรณคีรีค่ะ
พีคมาตักบาตรเช้าฝั่งกะเหรี่ยงนะคะ ระหว่างนี้ก็จะมีน้องๆมาช่วยถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ค่ะ ระหว่างที่มีน้องๆมาช่วยถ่ายคลิปให้ค่ะ ก็ตามสินน้ำใจเลยนะคะ จะให้น้องๆเป็นทุนการศึกษาเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
บรรยากาศยามเช้านะคะ คือนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วบรรยากาศคือแบบดีมาก มีหมอกด้วยนะคะ ใส่บาตรเสร็จแล้วเราสามารถไปใช้บริการล่องเรือ เที่ยวได้ด้วยนะคะ ในราคา 300 บาทค่ะ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ
พีคมายืนรอพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าค่ะ บรรยากาศเย็นสบายมีหมอกจางๆ เหมือนเป็นรางวัลชีวิตสำหรับคนที่ตื่นเช้ามากๆค่ะ เป็นการมาเที่ยวที่รู้สึกสุขกายสบายใจ ที่ได้ตักบาตรทำบุญแต่เช้า ได้เรียนรู้วัฒนธรรม รวมถึงเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวประเทศไทยด้วยค่ะ
ตรงที่พีคยืนอยู่เขาเรียกว่าดินแดนสามวัฒนธรรมนะคะ ด้านหลังพีคนี่คือฝั่งไทยนะคะ ฝั่งสะพานศรีสุวรรณ ฝั่งนั้นก็คือจะเป็นฝั่งกะเหรี่ยงนะคะ ส่วนสะพานไม้ค่ะ อุตตมานุสรณ์ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นฝั่งมอญนะคะ ด้านหลังตรงสะพานไม้ นักท่องเที่ยวเยอะมาก
พีคมาลองทาแป้งทานาคาค่ะ แป้งที่ชาวพม่านิยมใช้ทาหน้าและทาตัว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่มีกลิ่นหอมและเป็นสมุนไพรค่ะ ไว้สำหรับบำรุงผิวและป้องกันแสงแดดค่ะ
น่ารักไหม เขาบอกแล้วแต่จะให้น้อง ชื่ออะไรกันบ้างอะ
ชื่อชนกค่ะ ชิดสกลครับ
อ๋อ
นี่วันใหม่ครับ
น้องวันใหม่ โอวัลตินนมสดนะคะ 55 บาทค่ะ วิวดีมากเลยดูดิ นั่งดูผู้คนนักท่องเที่ยว พีคเปลี่ยนชุดคืนทางร้านแล้วนะคะ ตอนนี้มานั่งกินโอวัลตินนมสดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปล่องเรือกัน ขอนั่งพักก่อนค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นบริการนำเที่ยวนะคะ จริงๆอะค่ะ 1 วัดอยู่ที่ 300 และค่าถ้าไป 3 วัดจะอยู่ที่ 500 บาทนะคะ แต่ว่าพอดีพีคบอกว่าพีคมาคนเดียวค่ะ พี่เขาเลยลดให้จาก 500 เหลือ 350 นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปกัน ลงมาทางนี้นะคะ เดินด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะ ยิ่งตรงสะพานไม้อะค่ะทุกคน คือถ่ายรูปกันคือแบบต้องระวังมือถือหล่นด้วยนะ คือหล่นตกน้ำนี่คือจบเลยนะ <laughs> มาขึ้นตรงแพลุงบุญเลย อันนี้เป็นบรรยากาศสะพานไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะล่องเรือ ลำไหนคะพี่ ลำนี้นะคะ ขึ้นเลยนะ
ครับ ล่ะป้ากาย
จุดแรกที่เราจะไปเป็นวัดใต้น้ำค่ะ หรือวัดจมน้ำ คือวัดวิเวการามเดิมค่ะ ซึ่งกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ถือว่าเป็น Unseen Thailand ค่ะ เพราะว่ามีความแปลกที่มีซากโบราณสถานจมอยู่ใต้น้ำค่ะ เป็นสถานที่เล่าขานถึงตำนานความเป็นมาของวัดหลวงพ่ออุตตมะค่ะ จนหลายคนเรียกว่าเป็นเมืองบาดาลค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในช่วงฤดูร้อน ตั้งแต่เดือนประมาณเดือนมีนาคม ถึงเมษายนค่ะ เป็นช่วงหน้าแล้ง น้ำหลังเขื่อนจะลดลงมาก จะสามารถเดินเข้าไปเยี่ยมชมโบสถ์โบราณเก่าได้ค่ะ ซึ่งพีค่ะมาเที่ยวช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ ก็เป็นช่วงของเดือนธันวาคมค่ะ อาจจะได้เห็นแค่เพียงบางส่วนของตัวโบสถ์ที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาค่ะ หรือบางทีก็อาจจะจมเป็นเมืองบาดาลไปเลยค่ะ ก็จะเห็นเพียงแค่ยอดหอระฆังเดิมเท่านั้นนะคะ ที่สูงพ้นน้ำขึ้นมาค่ะ
อันนี้เป็นจุดจอดที่2นะคะ มากราบสักการะวัดสมเด็จกันค่ะ วัดสมเด็จคือต้องเดินบันไดขึ้นนะคะ ก็จะมีน้องๆเต็มเลย <laughs> น้องๆน่ารักมากเลย
วัดสมเด็จเก่าตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ ตรงข้ามเมืองบาดาลค่ะ เป็นวัดที่ไม่ได้จมน้ำ อุโบสถของวัดสมเด็จมีพระประธานสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะ รอบตัวโบสถ์จะมีต้นไทรใหญ่ปกคลุมค่ะ ดูมีมนต์ขลัง นักท่องเที่ยวค่ะ สามารถนั่งเรือต่อมายังวัดสมเด็จเก่าได้นะคะ หลังจากชมเมืองบาดาลแล้วค่ะ เข้ามากราบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
กราบขอพรเรียบร้อยค่ะ ไปกันต่อ
โบสถ์วัดนี้นะครับ ก็ได้เริ่มสร้างเมื่อพ.ศ. 2499 ครับ ก็จะมีอายุอยู่ 67 ปีครับ เจ้าอาวาสของที่นี่นะครับ ก็ได้ชื่อพระครูวิมลครับ กาญจนคูณครับท่านเคยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ครับ แต่ตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออุตตมะครับ
อืม
ครับก็จะมีสามวัดครับที่ต้องย้ายไปครับ ก็จะมีโบสถ์วัดวังวิเวการามแล้วก็โบสถ์วัดศรีสุวรรณาราม แล้วก็โบสถ์วัดสมเด็จครับโบสถ์ที่พี่อยู่วัดนี้นะครับ ก็เป็นโบสถ์ของชาวไทยครับ
โบสถ์ที่พี่ผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็นโบสถ์ของชาวมอญครับ โบสถ์ที่พี่ต้องไปอีกวัดก็ได้ชื่อโบสถ์วัดศรีสุวรรณ
น้องๆมาเล่าประวัติ
โบสถ์นั้นก็จะจมน้ำอยู่ครับ ก็จะมีอยู่สาม
เก่งมากเลยลูก
ก็จะมีอยู่แม่
<laughs> น้องๆเก่งมาก
ถ่ายน้องด้วยน้องเก่ง
ยิ้มเขินกล้องเลย เขินกล้องเลย
หนูพูดเลยหนูพูด
วัดนี้นะคะได้เริ่มสร้างมาพศ 499 ค่ะ จะมีอายุ 67 ปีค่ะ มีแม่น้ำอยู่3สายค่ะ ที่เขาเรียกแม่น้ำสามปราศกค่ะ จะมีแม่น้ำบีที่ทรงกาเรียรันตีค่ะ แม่น้ำบี นะคะก็มาจากชายแดนพม่าค่ะ ก็มาจากทางประวัติศาสตร์ค่ะ ส่วนพม่านะคะได้ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาค่ะ ส่วนแม่น้ำซองกาเรียนะคะ ได้รับน้ำมาจากน้ำตกกระเทียนทองค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องอ้อมไปเข้าด้านหน้านะคะ ด้านนี้จะเป็นทางด้านหลังค่ะ
เก่งมากเลย
ไปไปไป
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มากุเทศน้อย
<laughs> เก่งมากเลย น้องๆที่นี่น่ารักมากเลย ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ฟังมักคุเทศก์น้อย เล่าประวัตินะคะ ตรงนี้เขามีแบบปล่อยปลา
ขอบคุณปล่อยปลาได้นะคะลูกปลาตัวละ10 บาทนะครับพี่ปล่อยน้ำซ้ำใส่ได้นะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ มีความ private มากนะคะหมอก บรรยากาศคือดีมากเลยค่ะ มีหมอกด้วยนะ
นะครับวัดที่สามที่ปักธงไว้นะครับ ชื่อวัดวัดศรีสุวรรณารามนะครับวัดของชาวมอญ
วัดศรีสุวรรณารามนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือจมน้ำ
ครับ
จมแบบไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ธงนะ <laughs>
อะไรเลย
คือวัดอยู่ใต้น้ำนะคะ ตอนนี้
ในอำเภอสังขะกาววัดในวัดแรกนะครับที่สร้าง
คือเป็นวัดแรกเลย แต่ว่าตอนนี้เราไม่เห็นนะ เพราะว่าน้ำขึ้นสูงมาก ประมาณเดือนไหนนะคะพี่ที่แบบมาแล้วจะเห็น
ประมาณเดือนหน้าก็น่าจะเห็น
อ๋อ ก็คือช่วงนี้น้ำขึ้นเนาะ ค่ะ
สังขละบุรีเป็นเมืองประวัติศาสตร์ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ถือว่าเป็น Unseen Thailand เลยค่ะ เป็นเมืองที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ วัฒนธรรมดั้งเดิม รวมถึงผู้คนยังคงใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย และรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้ พีคไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่สังขละบุรียังคงเป็นจุดหมายปลายทาง ที่หลายคนตั้งใจมาเยือนให้ได้สักครั้งค่ะ
เรือมาจอดส่งเทียบท่าแล้วค่ะ เดี๋ยวพีคจะกลับที่พักนะคะ ไปกินข้าวเช้าก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ดูดีห่วงเที่ยวขนาดไหน คือมาเที่ยวก่อนนะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ตอนนี้กี่โมงแล้ว 9 โมงแล้วนะคะ อากาศดีมากเลย ชาโต้นะคะ ตรงนี้เป็นด่านเจดีย์3องค์นะคะ เขาบอกว่าเป็นเขตสิ้นสุดชายแดนไทยนะคะ ด้านทิศตะวันตกค่ะ ก็อดีตเขาบอกว่าเป็นช่องทางเดินทัพของไทยและพม่า นักท่องเที่ยวค่ะสามารถข้ามชายแดนเข้าไปชมตลาดได้เนาะ ชื่อตลาดพญาตองสูนะเขตพม่านะคะ ก็ ติดต่อทำเอกสารหลักฐานได้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองสังขละบุรีนะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบของฝากที่ระลึกนะคะ ตรงด่านเจดีย์3องค์นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ พี่ขออนุญาตเดินเล่นก่อนนะคะ อันนี้คือสุดแดนสยามนะคะ เป็นช่องด่านพระเจดีย์3องค์นะคะ ก็ถ้าเดินข้ามไปก็คือฝั่งพม่าแล้วนะคะ ตรงนี้ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ตรวจคนเข้าเมืองเนาะ ถ้าฝ่าฝืนเดินเข้าไปนี่คือผิดกฎหมายนะคะ
เป็นทริป 2 วัน 1 คืนค่ะ ที่สนุกและมีความสุขมากๆค่ะ สังขละบุรีเป็นอีกหนึ่งความทรงจำของพีคเลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ และเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่ค่ะ